What's your vision?
ค่ะรีมาหาเก็บบวบเนาะค่ะเนาะต้มค่ะ ได้ลูกหนึ่ง ดอกเพิ่นก็ต้มเสียบค่ะเนี่ย ค่ะดอกเพิ่น มดดำๆ
โอ้ใหญ่มากเลย
ค่ะผักสะแหน่เกิดแล้วค่ะ โผล่ขึ้นแล้วค่ะบางเนี่ย จุ่มคุมอยู่ค่ะนี่น้อยอ่ะ โผล่ขึ้นมาแล้ว ออกแล้วค่ะกลิ่นบ่ค่อยแห้งคือผักผักสะแหน่บ้านเลยค่ะเนี่ย ผักสะแหน่หนองบัวลำพูนเนี่ย บ่ค่อยนั่นกลิ่นบ่ค่อยแรง ต้นหมกส้มผู้ค่ะที่ว่าสั่งมาจากไอ้ Shopee นะคะเนี่ยต้นสูงแล้วค่ะเนี่ย มะละกอ ต้นใหญ่แล้วค่ะมะละกอคือบ่คือจะได้กินบ่สองต้นนี้เมียว คือบ่ คือสิได้กิน
ก็ได้นั่นก็ได้
คือสิได้กินบ่ต้นใหญ่ละ ต้นทับทิมเธอเนี่ย ค่ะนี่เพิ่นมาไถค่ะ เพิ่นปลูก ใช่ปลูกปลูกตะไคร้กับอันนั่นน่ะ เพราะเพิ่นจะปลูกข่าบ่หรืออิหยังบ่รู้อ่ะพุ่นค่ะภูเขา งามงามเลยค่ะภูเขา ซูม ใกล้ๆพี่น้องเบิ่ง ฝนตกค่ะวันนี้ตกเที่ยวหยุดเที่ยวตกเที่ยวหยุดเที่ยวตกกันนะคะเนาะ ตรงนี้เพิ่นจะไปเก็บนั่นแหละค่ะ ผักสะเงะก็เริ่มออก นะคะมาแล้วค่ะตามมาแล้วค่ะ โซดา ถั่วลีค่ะเนี่ย นี่นะคะกำลังสีนั่นนะคะเลื่อยขึ้น ต้นเสี้ยวค่ะ ต้นใหญ่ละ ต้นหมากไฟเป็นยอด ฟักทองอะไรค่ะ เก็บดิอ่ะ ฟักทองเก็บแล้วมันต่ำเกินนะที่รัก
เอาถึงไหนล่ะ มันก็ต่ำ
นี่นี่นี่ เก็บประมาณนี้มันกำลังอ่อนนี่
อ๋อหมายถึงว่ามันไม่ยาว ต่ำอีก
อันนั้นมันนั้นไม่เอา
ทำไม
เลือกเอาตามที่มันออกเนี่ย มันอ่อน
เอาไปแบ่งให้ป้าสอนด้วยไหม
พ่อสอนมีอยู่ต้อง ของพ่อสอนกี่มีอยู่ ค่ะ มิวไปคุณละ เก็บไว้กินหมากบ้างทำ พอแล้วมั้งมิว
เยอะแยะ จะไปทำอะไรแค่นี้
พูดทางพูดก็มี ไอ้หมักถั่วนี่ค่ะนี่ นี่ค่ะ อลีพันทำมานี่ค่ะทำ ข้างผูกอีก โอ้สีงามมากเลยค่ะมึงเนี่ย พี่น้องเห็นบ่คะ นี่ค่ะ งามบ่คะอลีว่างามเลย นะคะโตมัน ซูมให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เก็บผักแล้วค่ะ ไปผัดใส่ไข่เนาะค่ะเนาะ ซอยเด้อค่ะ ซอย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 น้อยๆ นี่ก็เริ่มแล้วค่ะเนี่ยเริ่มเป็นแล้วเนี่ย หมักสไลด์ค่ะหมักไล่หนึ่งหมักสไลด์ นอนงามๆ ค่ะน้องมิวเก็บ
มันใช่ยอดฟักทองหมดเลยใช่ไหม
ไปยอดฟักทองนะนี่เอายอดนี้ก็พอแล้วเอายังไรแท้
หมดละ
เนี่ยยอดหนึ่งมาเอาเนี่ย สูงสูงหน่อยสูงสูงหน่อยสูงสูงหน่อยไปอีกไปอีก เออ พอละเนี่ยค่ะ มีเพื่อนที่ใส่ไข่นะคะ แม่ลอยแก่เอาไปแล้ว มองแกเด็ดไปเก็บไปใส่อันนี้แหละ
เอาละ
พอแล้วมิ้ว ให้มันเป็นหมาก
มันจะไปเกาะที่ไหนเนี่ยต้นหัวเนี่ยอ้อมไปอ้อมมา
งั้นเราก็ไม่ได้ใช้อะ เดี๋ยวไปต้ม
ไม่คันมือด้วยนะ อ่ะทำไมเอาแค่นี้
มันแข็ง ค่ะ
ไม่คันมือแล้วก็เด็ดง่าย
ยอดพุ่นกระเด็ดได้ ค่ะ เอาผ้าด้วยคือเก่า
แข็ง
ต้นคล้ายๆนั่นนะเดี๋ยวให้เรียให้เบิ่งให้เบิ่งหมากค่ะ เป็นละค่ะไอรีให้เบิ่งหมาก เลยค่ะ หมากเพิ่น หมักฟักเด้อมึงน้ำค่ะเบิ่งเอา นี่ค่ะ